MU-X ตัวล่าสุดนะคันนี้เต็มชุดค่ะ 42,900 จะประกอบไปด้วยโช้คซับแพงคู่หน้า โช้คซับแพงคู่หลัง ชุดซับแรงกระแทกหน้าเพื่อเก็บรอยต่อถนนคอนกรีตแล้วก็ balance arm หลังนะคะ ไปลองรถกับพี่เอกมาแล้วเป็นไงบ้างคะ
โอ้
อาการตอนขับมาตอนแรกตอนยังไม่ทำอาการเป็นไงคะ
คนละ feel ครับ
คนละ feel เลยนะ
ทีแรกมันขับเรือ
เหมือนขับเรือนะคะ
โยนไปโยนมาครับ
โยนไปโยนมาแล้วตอนนี้ล่ะคะหลบฝนกันหน่อยได้กว่าไหมมา
สบายแล้วครับ สบายแล้วครับนิ่มๆครับ
ตอนนี้นิ่มแล้วสบายนะ
ไม่ต้องหยอดนิ่มๆเลยเก็บ
ได้นุ่มด้วยเราแน่นไหม
แน่นครับ
บางคนบอกว่าถ้านุ่มมันไม่แน่น
สบายเลยครับขับสบายเลย
สบายไม่ต้องตัดโค้งแล้ว
ไม่เหนื่อยขับไม่เหนื่อยครับ
ขับไม่เหนื่อย ขับเร็วก็ไม่ร่อนด้วย
ครับผม
สบายต่างเป็นคนละคันแล้วนะคะถูกใจไหมคะ
ครับผม โอ้
เสียดายอ่ะเมื่อกี้เราไม่ได้ไปไลฟ์สดขับรถด้วยกันเลยพอตอนพี่เอกไปพี่เอกไม่บอก
<laughs> สบายเลยครับ
สบายแล้วเปลี่ยนเป็นคนละคันเนาะ
ใช่ครับ
เพราะถ้าเกิดไม่ทำนี่ขับเหนื่อย ขับแล้วมันโยนไปโยนมาคนนั่งหลังก็ไม่สบายนะ